คลิปนี้เราก็มานำเสนอน้ำพริกปลาทูหรือว่าซุปมะเขือนะคะ ซุปมะเขืออีสานนะคะทุกคน ก็หัดทำดูนะคะ หัดทำดู อันดับแรกก็คือเอามะเขือ เอาพริก แล้วก็ปลาทูต้มก่อนนะคะ ต้มก่อนแล้วเอาน้ำปลาร้าต้มไปด้วยนะ ต้มรวมไปด้วย ต้มจนสุกจนมะเขือมันเปื่อยแล้ว แล้วก็ค่อยตักมะเขือออก แล้วก็ปิดแก๊สนะคะทุกคนอันนี้ก็คือผักที่เราจะมาจิ้มกับซุปมะเขือนะคะทุกคน อันนี้ก็คือต้มสุกแล้วนะคะ แยกออกมาคือ อันดับแรกเราก็โขลกพริกให้ละเอียดก่อนนะคะ โขลกพริกให้ละเอียดรวมกับมะเขือ เออไม่ใช่รวมกับหอมกระเทียมนะคะ ทุกคน หอมกระเทียมให้ละเอียดก่อนเอาพริกลง แล้วก็หอมกระเทียม โขลกให้ละเอียดพอโขลกพริกพริกหอมกระเทียมละเอียดแล้ว เราก็เอาปลาทูลงไปเลยนะคะ เอาปลาทูลงไปรวมโขลกให้ละเอียด โขลกให้ละเอียดแล้วก็ เดี๋ยวค่อยเอามะเขือลงนะคะทุกคนอร่อยนะฟังเสียงไก่ไปด้วยนะคะทุกคน ทำกับข้าวฟังเสียงไก่ ฟังเสียงนก แล้วก็มะเขือลงเลยทีนี้ บดมะเขือให้ละเอียด แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาชูรสตามชอบนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็เอาน้ำที่เราต้มนะคะทุกคนน้ำที่เราต้มมะเขือต้มปลาทูนั่นแหละ แล้วก็เอามา มา มาเทใส่ให้ให้มันข้นๆ ไม่ให้มันไม่ให้มันมีน้ำเยอะนะคะให้พอข้นๆจุๆก็พอแล้วก็จะเป็นซุปมะเขือนะคะ เป็นซุปมะเขือที่น่าทานมากๆเลยนะคะ เราก็จะปรุงด้วยชูรสและน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราก็เอาต้นหอมผักชีโรยลงไปเลยนะคะโรยลงไป ให้มันน่าทานและหอมยิ่งขึ้นนะคะ เป็นไงหน้าตาน่าอร่อยไหม